สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับวันนี้อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่ออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะสายธานีรัตยานะครับ จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปที่สถานีรังสิตนะฮะถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็เปิดให้บริการสำหรับรถไฟทางไกลแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถด่วนรถด่วนพิเศษรถเร็วนะฮะ แต่สำหรับรถธรรมดารถชานเมืองรถนำเที่ยวก็ยังคงให้บริการที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นชานนี้นะฮะชานชาลาที่สามนะครับไปรังสิตนะฮะ เราก็จะสังเกตเห็นผู้โดยสารคึกคักเลยนะฮะ เวลา มีการเปิดให้บริการรถไฟทางไกลที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้นะฮะ มีทั้งผู้โดยสารชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ มาใช้บริการเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในบรรยากาศของวันหยุดนะครับแม้ว่าเอกชนหลายๆที่จะเริ่มทำงานแล้วนะฮะ เพราะว่าบางที่เองก็หยุดแค่สามวันนะฮะ บางที่ก็หยุดยาวๆเลยนะครับหกวันนะฮะ อย่างเด็กนักเรียนก็หยุดยาวๆนะฮะหกวันเลยนะครับได้เที่ยวกันยาวๆนะครับ บางคนก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะ เผลอๆโอกาสอันดีนะฮะอาจจะได้เห็นเลี้ยวขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะฮะกรุงเทพยะลานะฮะ เห็นเมื่อกี้ผมชาร์จโทรศัพท์อยู่แถวแถวฟู้ดคอร์ทนะฮะ เห็นว่าได้รถจากอัสตอมทำขบวนนะครับ แล้วก็พ่วงรถแอร์มาสามโบกี้นะฮะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงเทศกาลหยุดยาวนะครับ เที่ยวต่อไปคือสี่โมงนะฮะรถไฟฟ้าสายสีแดงไปรังสิตนะครับ
Dear passenger, to prevent the spread of COVID nineteen and ensure everyone's safety, face masks are required.
ตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีแดงก็เข้าเทียบชานชาลาแล้วนะฮะขบวนที่จะไปรังสิตนะครับ ก็มีผู้โดยสารมารอใช้บริการเป็นจำนวนมากเลยนะฮะ เยอะกว่าสายตลิ่งชันอีกนะครับ บางส่วนก็ไปดอนเมืองนะฮะเห็นถือกระเป๋าสัมภาระมาด้วยนะฮะคิดว่าจะไปต่อเครื่องบินนะฮะที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ว้าว ยังไม่มีคนนะฮะ น่าจะเป็นรถที่ออกมาจากศูนย์ซ่อมนะครับ ศูนย์ซ่อมบำรุง ไปครับไป เดี๋ยวนี้ไปสนามบินดอนเมืองก็สะดวกนะฮะ สามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวพอถึงสถานีดอนเมืองนะฮะ ใกล้ๆผมก็จะถ่ายคลิปแถวๆสนามบินดอนเมืองให้ดูนะฮะ แต่ว่าผมขอพาเพื่อนๆหันมาทางนี้ก่อนนะฮะ ผมว่าผมหันไปทางนู้นตั้งแต่เริ่มแรกดีกว่า เผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นขบวนรถไฟทางไกลด้วยนะฮะ ที่วิ่งผ่านไปผ่านมา นู่นเห็นรถจากอัสตอมด้วยนะฮะ รู้สึกว่าน่าจะมาสับเปลี่ยนขบวนนะฮะ เตรียมตัวออกเดินทางในช่วงตอนเย็นนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมถ่ายฝั่งนี้ก็แล้วกันนะฮะ เผื่อเพื่อนๆจะได้เห็น รถไฟนะฮะ พวกรถทางไกลนะฮะ ที่วิ่งสวนไปสวนมานะฮะ กับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะฮะ พวกรถไฟทางไกลทุกขบวนนะฮะ ก็ขึ้นมาวิ่งร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วนะฮะ ทุกขบวนเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ รถด่วนรถเร็วจะให้บริการที่นี่นะครับ แต่ถ้าเป็นขบวนรถธรรมดา รถชานเมือง รถนำเที่ยวก็ยังคงให้บริการที่สถานีหัวลำโพงนะฮะ แต่ว่าเมื่อพอถึงสถานีชุมทางบางซื่อแล้วนะครับ ถ้าเป็นสายเหนือสายอีสานนะฮะ ทุกขบวนนะครับก็จะขึ้นทางวิ่งยกระดับนะฮะกับสายสีแดง แต่ว่าทางข้างล่างก็ยังคงมีการใช้อยู่นะฮะ โดยมีการใช้กับขบวนรถ ขนส่งสินค้านะครับ แล้วก็ขบวนรถ จากไอ้น้ำนะฮะที่วิ่งไปอยุธยานะครับ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้จัดขบวนรถพิเศษนะฮะ เป็นรถจากไอ้น้ำแปซิฟิกนะฮะ ให้บริการจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงไปที่สถานีอยุธยานะฮะ ถ้าท่านไหนสนใจนะฮะ หรือว่าอยากจะนั่งรถจากไอ้น้ำนะครับ ก็รอติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จาก Facebook นะฮะ ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ เราประกาศจากทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะ ก็มีที่วางสัมภาระด้านบนด้วยนะฮะทุกคนนี่นะครับ เป็นเหมือนที่วางสัมภาระนะฮะ เพราะว่าสายสีแดงนี่ผ่านสนามบินดอนเมืองนะฮะ กรณีถ้าเกิดมีของมาเยอะๆนะฮะ ก็สามารถวางสัมภาระข้างบนได้นะครับ ก็คล้ายๆกับรถไฟฟ้า Airport Link เลยนะฮะ เราเห็นรถจากอัสตอมนะฮะ วิ่งไปวิ่งมาทำการสับเปลี่ยนนะฮะ ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ออกแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมถ่ายด้านนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วกันนะฮะ เผื่อจะได้เห็นรถไฟทางไกลวิ่งไปวิ่งมาด้วยนะฮะทุกคน แต่อาจจะสลับ ไปด้านนู้นด้วยนะฮะนิดๆหน่อยๆนะฮะ สายตลิ่งชันก็ออกเช่นกันนะครับ นู่นนะฮะเลี้ยวหนึ่งหกเก้านะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ยะลานะฮะจอดอยู่นะครับ ผู้โดยสารแน่นนะฮะสำหรับขบวนหนึ่งหกเก้านะฮะ ขบวนนี้ได้ยินข่าวว่าเสียเวลาประจำนะฮะหนึ่งหกเก้านะครับ ได้รถจากอัสตอมทำขบวนนะฮะ
สถานีต่อไป จตุจักร The next station is จตุจักร Station.
ล่าช้านานสุดๆก็ประมาณสามชั่วโมงได้นะฮะหนึ่งหกเก้า นะครับหนึ่งหกเก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์นะฮะ ตรงนู้นเป็นย่าน แอล ดี นะฮะพหลโยธินนะครับ ศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟทางไกลนะฮะ ตอนนี้ขบวนรถก็เร่งความเร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นสถานีขนส่งหมอชิดสองนะฮะ บขสนะครับ วันนี้ฟ้าครึ้มนะฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า ข้างล่างก็มีรถไฟฟ้าสายสีแดงจอดอยู่นะฮะ มีขบวนรถวิ่งสวนมาด้วยนะฮะมาจากทางรังสิตนะครับ แล้วเราก็จะเห็นตึกสีเหลืองๆนะฮะยูเนียนมอลล์นะครับ แล้วก็เห็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงนู้นก็เป็นทางวิ่งของรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะฮะที่จะวิ่งไปทางคูคตนะครับ ตรงนี้นะฮะก็เป็นทาง วิ่งนะฮะที่รถไฟทางไกลนะฮะพวกรถธรรมดาแล้วก็รถชานเมืองนะฮะที่จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะฮะทางยกระดับร่วมกับสายสีแดงนะครับ ตอนที่ผมนั่งขบวนสองศูนย์เก้ากับพี่เติ้ลช่องบ้านโป่งสเตชันนะฮะขบวนสองศูนย์เก้าก็จะขึ้นตรงนี้นี่แหละฮะ ก็เป็นขบวนแรกนะครับที่ขึ้นในวันนั้นนะฮะ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
ขบวนสองศูนย์เก้ากรุงเทพบ้านตะครีนะครับ
Of the train.
ก็ใช้ รถดีเซลรางทำขบวนนะครับสำหรับขบวนสองศูนย์เก้าเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไปให้นะฮะ ต่อไปเป็นสถานีวัดเสมียนนารีนะครับ
สถานี
ก็สำหรับรถไฟทางไกลนะฮะจะจอดอีกทีก็สถานีดอนเมืองเลยนะครับขบวนรถทุกประเภทเลยนะฮะรถด่วนพิเศษรถด่วนรถเร็วรถธรรมดารถชานเมืองนะฮะ พอวิ่งออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าออกจากสถานีชุมทางบางซื่อนะครับจอดอีกทีก็คือสถานีดอนเมืองเลยนะฮะจะไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีจตุจักรวัดเสมียนนารีหลักสี่บางเขนนะฮะไม่จอดนะครับ สำหรับสถานีบางเขนสถานีหลักสี่สถานีวัดเสมียนนารีแล้วก็สถานีจตุจักรนะฮะก็จะทำหน้าที่เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงเท่านั้นนะครับ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
เราก็เริ่มเห็นทางยกระดับโทเวแล้วนะฮะถนนวิภาวดีนะครับ
At วัดเสมียนนารี Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
มาถ่ายมุมของฝั่งวัดเสมียนนารีบ้างนะทุกคน ตรงนี้ก็มีหมู่บ้านจัดสรรปรับปรุงใหม่นะครับ
สถานีต่อไป บางเขน The next station is
ก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะฮะของคลองเปรมประชากรนะครับแล้วก็หมู่บ้านจัดสรรบริเวณริมคลองเปรมประชากรนะครับ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี บางเขน We will be arriving shortly at บางเขน Station.
ตรงนี้ก็คือถนนแจ้งวัฒนะนะครับ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train. สถานีต่อไป ทุ่งสองห้อง The next station is ทุ่งสองห้อง Station.
ไม่เห็นอะไรแล้วเดี๋ยวผมย้ายไปถ่ายฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิมนะครับ พอมองฝั่งนี้นะฮะเราก็เห็นเมฆฝนนะครับ ครึ้มมาเลยนะฮะ นู่นนะครับก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะฮะ ตอนนี้มีทั้งสายสีแดงสายสีเขียวนะครับก็ มางานเกษตรแฟร์ได้สบายๆนะฮะ ปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภาของทุกปีนะฮะที่มอเกษตรบางเขนจะมีงานเกษตรแฟร์เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไปให้นะฮะ
Of the train.
รถออกตอนสี่โมงอ่ะมันมาไม่ทันรอบบ่ายสามอ่ะ ตอนนี้คือกำลังจะไปรังสิต
สถานีต่อไป หลักสี่
จะไปหลักสี่
The next station is
ก็ได้ครับไม่เกิน
หลักสี่
ตรงนี้ก็คือโรงแรมรามาการ์เด้นนะฮะ แล้วก็มีหนังสือพิมพ์เดลินิวอยู่ข้างๆด้วยนะครับ สถานีต่อไปก็เป็นสถานีหลักสี่แล้วนะครับก็
ของอะไร
ฝากทักทายแอดมินช่องหลักสี่สเตชันด้วยนะครับพี่นัทนะฮะ
ไม่ได้ถึงก่อน
นี่นะครับสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส นะฮะรุ่นน้องผมหลายคนก็มาออกรายการที่ช่องไทย พี บี เอส หลายครั้งเหมือนกันนะครับ
ได้ได้ อ่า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  แต่พอจะหาอะไรกินก่อนนะตอนนี้ เพราะว่าแบบมันเพิ่งออกด้วยอะไร ก็ขอโทษด้วย แต่ว่าคุณขอถามว่ามันมีรอบ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี หลักสี่ We will be arriving at หลักสี่ Station.
ถึงสถานีหลักสี่แล้วนะครับก็ฝากทักทายแอดมินช่องหลักสี่สเตชันด้วยนะฮะ ตรงนี้เองนะฮะในอนาคตก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะฮะซึ่งจะเปิดให้บริการช่วงประมาณเดือนกันยายนนะครับตอนนี้ก็ออกมาวิ่งทดสอบแล้วนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็เป็นระบบเดียวกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะก็คือระบบโมโนเรลนะฮะ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็จะวิ่งจากแครายไปมีนบุรีนะครับ
สถานีต่อไป การเคหะ The next station is การเคหะ Station.
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีการเคหะนะครับ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี การเคหะ Will be arriving shortly at การเคหะ Station.
พอมาถึงสถานีการเคหะนะฮะเราก็เข้าเขตสนามบินดอนเมืองแล้วนะฮะเราก็จะเริ่มเห็นเครื่องบินขึ้นลงนะครับ
Of the train.
ก็สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีดอนเมืองแล้วนะครับ นู่นนะครับเราก็เห็นรถไฟฟ้า บี ที เอส วิ่งผ่านนะฮะรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็จะวิ่งอยู่แถวๆสะพานใหม่นะฮะ สะพานใหม่คปอนะครับ ตรงนู้นนะครับก็เป็นถนนพหลโยธินนะฮะ สถานีต่อไปเป็นสถานีดอนเมืองแล้วนะครับ
สถานีต่อไป ดอนเมือง
ใครที่จะ
The next station
มาต่อเครื่องบินนะ
ดอนเมือง
ไปต่างจังหวัดก็ดีไปต่างประเทศก็ดีก็ลงสถานีนี้นะฮะสถานีดอนเมืองนะครับ
แล้วจากประเทศด้วยนะ
มีแอร์เอเชียจอดอยู่นะฮะ
รถไฟกำลังจะ
ลำใหญ่เลยนะครับทุกคน
ดอนเมือง ผู้โดยสาร
แต่ถ้าเป็นไฟญี่ปุ่นนะฮะถ้าไปกับแอร์เอเชียนะฮะไฟญี่ปุ่นนะครับต้องไปขึ้นที่สุวรรณภูมิแล้วนะฮะโตเกียวโอซาก้าฮอกไกโดนะครับ แต่ถ้า ไปแถวแถว คิวชูนะฮะฟุกุโอกะก็ยังคงขึ้นที่ดอนเมืองได้นะครับ นู่นนะครับเราเห็นรถไฟฟ้า บี ที เอส วิ่งอยู่ไกลๆนู่นนะฮะ วิ่งอยู่บนถนนพหลโยธินนะฮะ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
มีสถานีอยู่ไกลๆด้วยนะฮะ
ฝั่งนู้นก็เป็นสถานีสะพานใหม่นะครับของรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ
เห็นวิวสนามบินดอนเมืองชัดเจนนะฮะแล้วก็เห็นรถไฟฟ้า บี ที เอส วิ่งไปวิ่งมาด้วยนะครับ เห็นทั้งเครื่องบินเห็นทั้งรถไฟฟ้าเลยนะฮะทุกคน สนามบินดอนเมืองนะครับ ซูมให้เห็นแอร์เอเชียชัดๆนะฮะ เหมือนกำลังเตรียมตัวขึ้นนะฮะเตรียมตัว take off นะครับ
สถานีต่อไป หลักหก The next
ต่อไปก็จะเป็นสถานีหลักหกแล้วนะครับรถไฟก็จะ ลดระดับเป็นทางวิ่ง ระดับดินนะฮะ อันนี้เป็นอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะครับ ก็สำหรับรถไฟทางไกลนะฮะก็จะจอดที่ชั้นสองนะฮะ แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงจะจอดที่ชั้นสามนะฮะสำหรับสถานีดอนเมืองนะฮะ กำลังลดระดับสู่ทางวิ่งระดับดินนะครับ ก็ในอนาคตนะครับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะก็จะทำส่วนต่อขยายไปจนถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะฮะ แล้วก็ขยายต่อไปจนถึงสถานี ภาชีนะฮะอยุธยานะครับตรงนี้ก็มีหมู่บ้านจัดสรรนะฮะ ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษา นะฮะ ในการเดินทางนะครับไปเรียนนะฮะ นักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ นี่นะครับตลาดสี่มุมเมืองนะครับ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี หลักหก We will be arriving shortly at หลักหก Station.
ถึงสถานีหลักหกแล้วนะครับ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
สถานีหลักหกนี่ก็เชื่อมไปที่มอรังสิตได้นะครับ สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีปลายทางรังสิตแล้วนะครับ อยู่ที่ แถวแถวบางพูนนะครับ แล้วเราก็จะเห็น บริษัทของทาง Workpoint ด้วยนะฮะ
สถานีต่อไป รังสิต The next station is รังสิต
อันนี้ก็เป็นทางวิ่งของรถไฟทางไกลนะครับ ขึ้นทางยกระดับอีกครั้งนะฮะสู่สถานีรังสิตนะครับ
สถานีต่อไป รังสิต รังสิต Station Terminal Station.
นู่นนะครับ สตูดิโอของ Workpoint Entertainment นะฮะ
ไปไหน
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
ไอ้เหี้ยชื่ออะไร
ก็ถึงสถานีรังสิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้เห็น บริษัท Workpoint Entertainment ให้ทุกคนได้ดูนะฮะ
อย่าเอาไปลงข้างล่าง
เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูนะฮะ นี่ครับ สตูดิโอของ Workpoint Entertainment นะฮะ ใหญ่มากเลยนะครับ เราก็อยู่แถวๆบางพูนแล้วนะฮะ จากนี้ไปก็ไม่ไกลนะครับสำหรับ Workpoint นะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งรถเมล์ไปที่ฟิวเจอร์รังสิตต่อนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไป ไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ